ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว Exile แล้วก็คนที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเคยแนะนำวิธีการฟาร์มตัว Logbook หรือว่า Expedition ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าการฟาร์มแค่ สิบ เล่มเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นว่ามี Profit มากน้อยแค่ไหนเฉลี่ยแล้ว Divine ต่อชั่วโมงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไปทำคอนเทนต์มานะครับใน live stream ล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับก็คือฟาร์ม logbook หนึ่งร้อย เล่มนะครับว่าจากการลงทุนเนี่ยมันจะมีกำไรไหมหรือว่าขาดทุนหรือว่ามีเท่าทุนหรือยังไงนะครับผลสรุปนะครับก็เลยจะออกมาเป็นในรูปแบบของคลิปนี้นั่นเองนะครับใน หนึ่งร้อย logbook นะครับที่ผมใช้ระยะเวลาในการ live stream ไปเมื่อวานก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆนะครับแต่ว่าถ้ามาคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเฉลี่ยนะครับประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันมีช่วงพักเบรกแล้วก็ช่วงสรุปแล้วก็ช่วงต้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยมีการตัดต้นกลางแล้วก็ท้ายออกไปนะครับดังนั้นใน หนึ่งร้อย logbook เนี่ยมันจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ สิบ เล่มนั่นเองนะครับทีนี้พอได้มีการคำนวณออกมาจริงๆแล้วนะครับว่ามีการลงทุนไปทั้งหมดนะครับ ยี่สิบแปด Divine จากการซื้อ logbook ทั้งหมด หนึ่งร้อย เล่มนะครับซึ่งมันจะมีคละๆกันไปนะครับตั้งแต่เลเวล เจ็ดสิบเก้า จนถึงเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ logbook หนึ่งร้อย เล่มนะครับเป็นเลเวล แปดสิบเอ็ด เกือบหมดเลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นช่วงคละกันมาช่วง เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ พวกพวกนี้นะครับมันแล้วแต่ว่าจังหวะในการซื้อช่วงนั้นเนี่ยมันเจออะไรบ้างมีคนขายไหมหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้เป็นการระบุแบบชัดเจนว่าจะต้องฟาร์มเลเวล แปดสิบเอ็ด เท่านั้นหรือว่า เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ แบบนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าเรื่อง logbook เนี่ยแล้วแต่ว่าจะมีใครซื้อเลเวลเท่าไหร่มาได้ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ด หรือจะเป็น แปดสิบเอ็ด ล้วน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมคงไม่ได้ตัดคลิปออกมาให้ดูนะว่าใน หนึ่งร้อย เล่มเนี่ยมัน drop อะไรบ้าง drop ไปช่วงไหนนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่ามาดูผลสรุปเลยดีกว่านะครับจริงๆจากผลสรุปเนี่ยเดี๋ยวผมเอาช่วงท้ายๆของไลฟ์มาให้ดูนะแบบนี้นะครับคือมันจะมีตัว Splinter เนี่ยจาก หนึ่งร้อย map ประมาณ หกพันแปดร้อย ชิ้นแล้วก็จะมีตัว Coin Age อีกประมาณ หกร้อย กว่าเหรียญซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมก็มีการคัดส่วนใช้กับส่วนไม่ใช้แล้วก็มีส่วนนับกับส่วนไม่นับด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ละเอียดเนี่ยไปดูช่วงท้ายเลยแบบประมาณช่วง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะมันจะดูได้ช่วงนั้นว่าช่วงที่ผมกำลังคัดกำลังขายอะไรพวกเนี้ยเออมันมีอะไรเท่าไหร่อะไรใช้อะไรนับบ้างอะไรไม่นับบ้างต้นทุนอย่างที่บอกว่าคือ ยี่สิบแปด Divine ซึ่งผมมีการหักออกมาแล้วนะอันนี้คือมีการแปลง currency ออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็เลยจะเห็นภาพออกมาแบบนี้นะครับเราจะได้ Divine ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าเราหักออกมาก่อน ยี่สิบแปด Divine กันไว้เป็นในส่วนของต้นทุนทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ profit หรือว่ากำไรกันนะครับกำไรเนี่ยจริงๆถ้าวันนี้แปลง currency ของตัว Exhaust ที่มีการออกมาเป็นกองย่อยๆแบบนี้นะก็น่าจะประมาณ Divine นึงนะประมาณนี้ประมาณ Divine หนึ่งครับแล้วก็ได้ Greater Exhaust มาทั้งหมด ยี่สิบหก อันอันนี้คือจากการ drop อย่างเดียวนะไม่ได้มีการไปแลกเปลี่ยน currency อะไรเลยนะ drop มาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี Perfect Exhaust อีก สี่ อัน มีตัว gem level ยี่สิบ นะ ที่เป็น Uncut Skill Gem ยี่สิบสอง อันโหลดมาด้วย แล้วก็มี Spirit มาอีก หนึ่ง เม็ด มี Annument อีก สิบ อัน ส่วน Chaos นะ drop มา เจ็ดสิบเอ็ด อันนะครับ มีเท่านี้ แล้วก็มี Greater Chaos อีก สาม อัน Perfect Chaos อีก หนึ่ง อัน มีแท็บเล็ตที่ดูมีราคาของตัว Vision of Paradise ด้วยอีก หนึ่ง อัน ซึ่งผมยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่าเออผมเห็นจากราคาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ Divine หนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ตีไว้ให้มันเป็น value ของมันเองนะครับ แล้วก็จากใน หนึ่งร้อย map เนี่ย ผม drop exceptional ที่เป็นสอง rule เนี่ย รู้สึกจะมีแค่อันเดียวมั้งที่มันดูแบบเออใช้ได้ ที่เหลือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะเป็น exceptional ที่เป็น quality และแบบเกิน ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้เก็บมา แล้วก็ไม่ได้เก็บมาขายด้วย แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าไอ้ฟิลเตอร์ที่ผมใช้ณปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องที่มันซ่อน base item อย่างพวก heavy belt ไอเทมของขาวที่มันเป็น meta ในการใช้งาน craft อาวุธอะไรพวกเนี้ยผมไม่เห็น ซึ่งคนที่เห็นเนี่ยคือเพื่อนผมใน สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มคนเดียวนะครับ ผมมีเพื่อนฟาร์มด้วย แล้วก็มีช่องแชทฟาร์มเล่นอีกหนึ่งคน ประมาณสัก เจ็ด ชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองไปฟาร์มกับเพื่อนอันนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าฟาร์มคนเดียวก็จะมีเรื่องของการลดเปอร์เซ็นต์ของ rarity drop อะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสตรงนั้นมาก เพราะว่าตอนฟาร์มจริงๆเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เกาะกลุ่มอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ช่วงต้นฟาร์มเนี่ยอาจจะเกาะๆกันอยู่บ้าง แต่ว่าช่วงท้ายๆไลฟ์เนี่ยคือแบบผมเดินเก็บของอย่างเดียวละ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยฆ่ามอนไป เอาเป็นว่าตรงนี้ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าปัญหาของการฟาร์มตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่ามีฟิลเตอร์ที่ดีในการมองเห็น base item อย่าง Heavy Belt หรือว่าไอเทม base ที่เป็นเลเวลแบบ แปดสิบเอ็ด บวก สีขาว เราสามารถเก็บไปขายได้ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้เป็นคนเก็บไปขาย แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีการเอาไปขายแค่ส่วนหนึ่งนะครับ มีการเอาตัว Van Spell Slinger เนี่ยออกไปขายด้วย ซึ่งขายออกไปประมาณ สองถึงสามร้อย Exhaust นะ ก็หลายชิ้นอยู่ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าขายในตัว Heavy Belt ที่เป็น base ด้วยน่าจะได้อีกหลาย Divine เลยเอาอะไรมา อ๋อ นี่คือจากที่ขาย base item เหรอ อันนี้คือ base item ใช่ปะ
อันนี้ base item แวน
base item แวนโอเค ทีนี้สรุปแล้วว่าใน สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมทำกำไรไปได้เท่าไหร่ หลังจากหักต้นทุนแล้วนะครับ เฉลี่ยใน สิบ ชั่วโมงจากการ calculate ออกมาทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย เราแปลง currency ออกมาได้ทั้งหมด สามสิบสี่ Divine มีตรงนี้ย่อยนู่นนี่นั่นประปนกันไปนะครับ โดยรวมแล้วนะกำไรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ Divine ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครละเมียดกว่านี้ในการฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหรือว่าการมีฟิลเตอร์ที่ดีในการกรองเรื่องของไอเทมที่เอาไปขายแยกอะไรเงี้ย ก็น่าจะทำกำไรได้เกือบจะ ห้า Divine ต่อชั่วโมงเลยนะ แต่อันนี้ผมมาบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่วิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดในเกม คือการฟาร์ม Juice Map หรือวิธีการฟาร์มอื่นๆเนี่ยมันอาจจะรวยกว่านี้นะ แต่วิธีการฟาร์ม Logbook สำหรับผมเนี่ยมันเป็นวิธีการฟาร์มที่ค่อนข้างจะเห็นกำไรแบบชัดเจนอย่างที่เคยบอกในคลิปแรกนะนะว่า เราสามารถเห็นกำไรได้แบบชัดเจนจากการขายพวก Fragment หรือว่าขาย Splinter พวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอ้างอิงจากการฟาร์ม สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อยู่ๆถ้าเกิดว่าคุณจะมาฟาร์มแค่แบบว่า เออ ฟาร์มชั่วโมงเดียว สิบ เล่มพอแล้ว มันอาจจะไม่ได้มีกำไร สี่ ดี วาย แบบที่ผมว่าไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือค่าเฉลี่ยจากการฟาร์ม สิบ ชั่วโมงนะ บางคนอาจจะฟาร์ม สิบ เล่ม หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอาจจะได้กำไร สอง ดี วาย สาม ดี วาย หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ หก เจ็ด ดี วาย คือมันแล้วแต่ไงนึกออกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาเฉลี่ยจริงๆนะ มันจะตกที่ สี่ ดี วาย ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการฟาร์ม logbook เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่บิวไม่แรง แล้วก็ไม่อยากไปนั่งทำ juice map ไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหา tower สอง สาม tower นั่งโยน buff ทำนู่นนี่นี่นั่นเลี้ยงไปเลี้ยงมา แล้วก็ไปฟาร์มแบบสุ่มเสี่ยงจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อะไรเงี้ยเสีย map ฟรีเสียคอนเทนต์อะไรก็ว่าไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีการฟาร์มแบบ safe safe แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเห็นกำไรจริงๆอ่ะเออผมว่าแนะนำการฟาร์ม logbook ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ดี และสุดท้ายเหมือนเดิมใครถนัดฟาร์มแบบไหนฟาร์มแบบนั้น ใครชอบฟาร์มแบบไหนเห็นกำไรแบบไหนก็ฟาร์มแบบนั้นไปนะครับ อันนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถใช้ฟาร์มได้ใน patch ศูนย์จุดสาม นี้นั่นเองนะ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครชอบมากจริงๆ ก็สามารถที่จะสมัคร Membership เป็นค่าตอบแทนของคอนเทนต์แบบนี้ก็ได้นะครับ ไว้เจอกันครับ